สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เด้อพี่น้อง สุขุสุขคนพี่น้อง นี่มาพบพ้อกับช่องบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮา ไปดำนาช่วยอวินมื้อวาน ไข้ขึ้นพี่น้องเฮากำลังส่วงนะ กำลังส่วงเราไข้ขึ้นก็เลยบ่ได้ลงเนาะมื้อวานนี้ตอนแรก บ๊อบบี้ซอยตั้งแต่แต่เช้าจนฮอดเพล เพิ่นกินข้าวเพลแล้วก็ ค่ะตอนแรกบ๊อบบี้ก็บ่ได้ลงว่าสิลงแต่ว่าไข้ขึ้นเนาะพี่น้อง ไข้ขึ้น เสียงมันอันนั้นคือเก่าแล้วพี่น้อง ไอนี่แหละ ไข้หวัดมันสิขึ้น ขึ้นนะ ไข้มันไข้คือเก่าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงมื้อนี้น้อยๆกับน้องอันก็ลงเฮาก็เลยบ่ได้ลง ไข้ สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี ก็คือ ตอนนั้นมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนี่ย บ๊อบบี้เห็นทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นว่า แฟนบ๊อบบี้ไปไส คือบ่เห็นเนาะเลิกกันแล้วบ่ บ๊อบบี้บ่ทันเลิกเนาะพี่น้อง แค่เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาซื่อๆ อันนั้น บ่ทันเลิกญ้อนว่าเพิ่นไป ซื้อมันขายมันพี่น้อง ครอบครัวเพิ่นเฮ็ดอาชีพนี่ขายมันสำปะหลังมันต้นเนี่ย มันสำปะหลังทางฝั่งไทยไปส่งอยู่สองเมก ก็เลยบ่มีเวลาเพราะว่าไปทุกมื้อเลย แต่ว่าเพิ่นหาก็มีเวลาเนาะ เพราะเราบ่ทันเลิกกันเด้อ บ่ทันมีเวลาหาก็มาเมื่อวานนี่แต่ว่าบ๊อบบี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิป มาเมื่อวานนี่ แล้วก็บ๊อบบี้ก็บ่ได้ตอบดอกในคอมเมนต์แต่ว่าบ๊อบบี้สิมาตอบในคลิปนี้ เราบ่ได้ทันเลิกเด้อพี่น้องเพิ่นยังไปหาเงิน ช่วยอ้ายเนาะ ยังมีภาระอยู่เด้ ภาระ พ่อเพิ่นก็เสียหั้นนะ พ่อเพิ่นเสียประมาณ ปีกายปีสองพันยี่สิบสาม จักเดือนหยังวะเดือนสิบสองบ่หรือเดือนเท่าไหร่เดือนสิบสองปีกายนี่พี่น้อง หั้นแหละ มาพอดีบ่มีไผอยู่เรือนมีแต่อ้ายเพิ่น กับเพิ่นต้อง เลี้ยงแม่หั้นแหละต้องเบิ่งแม่ ต้องเลี้ยงแม่เบิ่งแม่แล้วก็ เพิ่นก็ไปหาหั้นนะหาเงิน หาเงิน คันอันนั้นก็ ค่าสินสอดแต่แต่ว่าของเราบ่ทันแต่งงานกันเพิ่นมาเมื่อวานนี้ บ๊อบบี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่ามื้อนี้บ๊อบบี้สิมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปสิเอาข้าวมาให้ปีใหม่สี ว่าสีมื้อน่ะหั้นบ๊อบบี้ แต่ก่อนบ๊อบบี้ยังอยู่บ้านน่ะแต่กี้บ๊อบบี้ไปอยู่บ้านแฟน มันต้องเอาไม้แหย่เอาหั้นนะ มาบัดนี้ บ๊อบบี้มาแล้วเพิ่นสีระบบใหม่นี่แหละ สีระบบใหม่คือ บ่ได้เอาไม้แหย่ ก็สิอันนั้น บ่ได้เอาไม้แย่แล้วก็ปีใหม่เพิ่นสีเป็นนะพี่น้องบ๊อบบี้ก็เลยสิ มาเอาข้าวมาให้เพิ่นสี ขึ้นเอาอยู่แล้วเนี่ยเอาสองสอบ เดี๋ยวเราสิไปเอิ้นแฟนเราไป อันนั้นเนาะ ไปขายเอาอยู่แล้วแต่ว่าให้เพิ่นมาย่อซอยนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็ ย่อบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องย่อซอยเพราะว่ามือเพิ่นขาด คือในคลิปเนี่ยแต่ว่ามันขาดมันขาดเบื้องขวาแต่ว่าใช้แรงหลายก็บ่ได้พี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยพี่น้อง จะต้องลงเฮ้ย
งามเป็นงาม
ข้าเพิ่นมาเก็บผักบุ้งสิไปลวกเซมี่ว่าติ
งามเป็นงามครับผม
พู
เอาดิ เป็นสะอ่อน
ไปแดดก่อน เมืองนะมันเด้สิ
เป็นงามเป็นงามเนาะ
จะเอาแต่ย่างไปโดด บ่เข้าไปหั่นน่ะมันบ่มีดอกเบื้องน้ำเขาเอาบ่ได้ ไปว่า เออเหยียบเข้าไปโดด บ่อนดักบ่อนไม้หั่นก็บักได้หลายนะ
อยู่บ้านผมก็ย่านนับ
อิหยังดับ
ก็บ่งนี่แหละ
พู้
หัวมันสิกิน
งัวก็มีคือกันมันหลังคาอัน ย่างไปอีกเข้าไป
ไปได้ตัวอ่อนไหม
เหยียบเข้าไปโลดเออ อันนี้อยู่เบื้องน้ำนี่ตัวน่ะบ่อนเสาค่ะ เออ ลวกคันว่าอันนี้กินให้มันเบิดเด้อ ก็ต้องได้เก็บซอยบ่จ๊ะ
วันนั้นเขาจะเก็บเอาบ่ได้
หันคันเก็บบ่หลายก็ไปเอาอยู่เสาหั่นนี่สามยอดบางมา สี่ยอด
โอ้ยเมียเราปลูกบ่
ฮะ
เมียเราปลูกบ่
เออของเราเนี่ยปลูก ของปีใหม่ของอีแม่ปลูก เก็บเอาแต่ของแม่เฒ่าเนาะ
เอาของในของไปดอกครับ
เออ มันมีสี่เส้น สี่ยอดค่ะ เอามันเบิดโลด อันนี้ยอดนะ นี่ เห็นอยู่บ่ได้ ปงไว้ คือสิม่วนเนาะ คุณยายนี่บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำหยุด อย่าพา ไปได้ซะบ่ โอ้แต่มันเก่งดีดิโอ้
โอ้ใช่เลย
ไปซะ ถอย เออ ต้องเฮ็ดจังได ตำตะกั่ว สะรักสี ซักอีดิ
โอเค
บ่ จะต้องเอาไปพุ่น เห็นบ่ไอ้มันมีต่อนี่ก็คอยเด้อ แกพวกอีแม่ฮักทหารนี่ แต่ที่เฮ็ดคักแต่ไง
เดี๋ยว
ไปขายด้วยบ่เนี่ย รับดีๆเนี่ยกว่าสิตก
โอ้
พ่อไปใส่ดิ โอ้ย
เอาก่อนเลยครับแบบ
ใส่เด็กสองตีเลย
สาม
เด็กสามมาเนี่ย เด็กสอง โอ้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 ยถ้าอันนี้ซ้ำรถพอดี งัว โอน ไปเมื่อ เออสิไปใส่ได้พวงนะ โอ้เอาอินดี้ไปปูอ่ะ จอดใกล้ๆน้องสี ยาวลงเด้อ โอ้โอ้โอ้ย
ขอโทษ
บอกว่าบ่เอาลูก มาห้ามเขาเนี่ยมันเจ็บมือมา
เออครับ
เออสิไปใส่
หาไปเที่ยว
ป๊าด ไฮโซอีดิ
เอาไว้
ซื้ออีสังซื้อมี่ฮะ ซื้อมาให้ห่อเดียวก็อยากหาไอ้ก่อยเท่าอันนี้
ซื้อมาสองห่อ
ห่อเดียวก็พอเด้กับผู้พักบุ้ง มันก็หลายนะ
มาสองห่อ
ผู้
ไปขานยางไปซื้อเองก่อน มี
ตัวมีใช่พักบุ้ง
ไม่มี
จะคือมักเนี่ยนี่เนาะ มักเฉพาะเราจะไปกรุงเทพจะกินแต่หมี่กับอันนี้เนาะ
เคยว่าขึ้นเนี่ย
จีกเอาก็ได้ใส่เขียวจังนะ ผักคือบ่ใส่ก้อนผัก
มันขาเท่ากันแหละ
นี่ค่ะเท่ากัน สะอาด สะ ตบมีกับหมอหน้ามักได้หลาย
อ๋อน่าจะซื้อมีมาหน่อย
แต่เสียหายขออีหยัง
ซื้อมีมาห่อเดียวเนี่ย
เดี๋ยวคือบ่ว่าซอง
เอาบอกจะว่าสองห่อ
มันจะเอาให้เจ้าหน้าจอง
บอกจะว่าสองห่อสองห่อ ซื้อกี่ห่อเดียว
โอ้ยสิ
มันเป็นบ่อี
นั่ง เอาตังค์นั่งจะย่างลงไปลงมา
พอเสี้ยวหน้าบอกมันหลายโพ
เอาออกด้วยเลย ฉันก็จักก็เอาซองไหนสิ
ไปซื้อมาไปซื้อมา
บ่ บ่ได้ชี้เขาก็หนึ่งเขาเด้อ เป้า แบบเฮ็ดแบบเซฟเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อน ซื้อด้วยนี่ครับ
จะเฮ็ดยำอันไหนก็กินได้ได
บ่แซ่บเลยมันมีเนาะ
สิหาได้เลยเนาะ
ไปซื้อใหม่
ซื้อมาอีสังเลย มีบักพริกได้นี่
เอานะเขาสิเฮ็ดให้กินดอก
จะเฮ็ดอันนี้ก็ยันบ่แซ่บ เอา
เก็บมาจาก
พอแล้วพอแล้วบักม่วงมันน้อย
อืม ได้ล่ะบัว
ก็รู้สึกว่าเจ้าดำได้ทาง
หัวข้อยไปแกะมันคู่มื้อคู่มื้อ
บ่คือว่าว่ามันมันมืดทางนี่เออ
อืมเห็นว่าตะวัน
เออเป็นนัวน้ำตาลอยู่หั่นหาเอา ข้อยสิกินก็ไข่ กินแล้วก็สิไปกินยา
เนี่ยกินแจ่วโรเนาะตัดกันเนาะ
ก็บ่เซาเนาะ
อืม
นี่นะบ่ต้องไข่หั่นนี่กระปุกหั่นเด้เออ
เฮ้ย ว่านี่ก็เที่ยวใครแต่คนนี้
จะเฮ็ดอิหยังก็มาเที่ยวไข่ ใส่อันนั้นบ่
ไปเฮ็ดแจ่วครับ
จะใส่ เฟอ อย่างนี้น้อยๆไปผ้า อันนั้นไป
ไปไส
ไปปักเสเห็นไหม ม้าตัวนี้มันโชคดีเนาะแต่เขาหดในเมือง บ่โชคดีดอกข้อยว่า
คนเขาอยาก
ใส่ผิดได้เด้อ เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
อืม
จักเบิดบ่จักแต่ความ
เอาหัวมีบ่
อยู่ในเฮือน
อืมบ่แม่นบ่นี่
ข้าวคั่วเออเออใส่ข้าวคั่วนำ ผักหอมบัวจะจะสิเอาซะบ่
เอาเลือที่ตัวนี้ อืม
บางคนเขามักผักหอมบัวแล้วซอยใส่
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
มันบ่แม่นต้มมันมันแกงใส่ผักหอมบัว
หอมบัวอันนั้นใดว่าหอมบัวแดง
อืม
คือเราใส่แจ่ว
ที่ข้านซอย
มีจะบ่โพดเบิดแล้วบ่
ยามัน
ไปค้นเบิ่ง
หอม
เอาไปไว้บ่อนดังถ้วยเด้อ หาไม้ทู่
อืม
ไม้ทู่ก็เอาซ้อมก็ได้ เห็นบ่ อยู่ในเฮือน ไม้ทู่ค่ะ
เนาะ
โอ้เป็นตา
โอ้ยหอน มาถูมา
ใส่อีกเนาะ อันนี้ก็บ่
กินกันข้าวบวชเนาะมัน มันแสบเลยเนี่ย
แซ่บหั้นแหละแต่ว่ามันเผ็ดเนาะ
อืม
ไม้ทู่ในกับอยู่ในเฮือนเด้อเข้าไปหาเอง เผ็ดได้จนข่อยซอย ไม่กลับ แซ่บ
อืม
กิน เป็นซะ
คือสิบ่แซ่บเบิดปรุงหม้อตัวอา
ใส่น้ำตาลส้มๆมันหวานใส่มะนาว แต่มักส้มๆมันหวาน ก็ก็จะกินก็จังหน่อย ติดไฟด้วยแต่กระด้างถ้วย นึ่งข้าว
เผ็ดเติบ
กินบ่
น้องเปื้อน
มาแต่ใส่บ้าดโอ้ พาไปเด็ดน้ำขี้ซีว่าหานิว
เออยังไงนะเขาบอกว่าจะลงจะลงก็ยังลง
คือเป็นแบบนี้
ป้าบอกแล้วเพื่อน
แก้ออกทรงหันแก้ออก ไอ้อันไปใส่
อันนี้
อันไปใส่
อันนี้
เว้ย
อันนี้
กินเมื่อไรมีเอสิตั้งให้ ตอนนี้เขาก็เอาเขามาเรียบร้อยแต่ก็กิน ต้มมีกับอันนั้นไปน้องย่ำหมักม่วงเรียบร้อยแล้ว ปีใหม่เพิ่นสิซีเขา เพิ่นก็นั่งเตรียมตัวไว้ให้ก็มาเขาบางอย่างนี่
แม่นบ่ เออห่อหนึ่งก็ได้
ประมาณหาโมงกูได้คงกินถ้าเกินยังกิน
เพราะว่าเขาเย็นน้อยนะเขาก็เลยบ่ได้มา
ปีใหม่เพิ่นก็นั่งสิไปสิเขา
สบายดีพี่น้องตาตูบบ่
เออกระตาตูมนะคอย ให้บ่จักให้น้ำผู้เอาจักอีบี
เกิดมาบ่เคยเสียน้ำตาก็
วุ้ย
อันนี้ฮีโร่เขาบ่เคยหายน้ำพัวจะเสียเขาบ่เคยมีแฟนคนหายน้ำพัวจังได ข่อยนอนหันติ นอนเว้นตาตูบ
แต่สิซีไปซ้อมบ่ปี
แม่ซีสอบเดียวนั่นแหละ บ้านอยู่บ่ว่าหน่วยนี่
บ้าน ให้คนหน่อยนั้นน้อยหนึ่ง
อืม
แม่นบ่
อืม
กินบักมูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกินตอนนี้
นอนได้จนตาตูบ
บ่หรือว่าให้น้ำผู้บ่าว
หายน้ำพัวอยู่แล้วบ่มี
เอ้าแล้วให้น้ำผู้บ่าวพี่
เอ้ยบ่มีคนอื่นบ่มีหอดแฟนสิหายน้ำพัวจังได๋ เฮ็ดหยังกินบ่มื้อแลง
ขาบ่ไก่
ขาไหม ขาไหมแม่
ไก่ กูถามนะชุดนั้นกูว่าแม่ขอยเอาไปไก่ไปเฮ็ดอบเผือกนะแล้วว่าเอาโลดแล้วบ่ไก่ผูหั่นเด้
พักหนังสือให้เพื่อน
เนาะ
อืม
เอาบ่ล่ะ จังไรแล้วมาเขาถามเราอีกเนาะ
แต่ถ้ามีแม่
ถ้าถามอีกทีหนึ่ง
ต้มซั่ว
ต้มสัวกินเนาะ
อืม
ปีใหม่เพิ่นสิไปสีขาวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
เอาพี่ไปใส่
มันเปล่าโทรศัพท์ แต่ใช้มันสีขาวบ่
บ่ถามพี่
มันสีบ่เป็นกูก็สีบ่เป็นมึงบ่จักลายระบบพี่น้องเอ้ยข่อยได้สีบ่เป็น แซ่บอยู่บ่
อืม
มึงได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
คือเหรอวะ ก็ถือไปใช้มือหยงไปด้วยหน่อย
เอาสิได้จบคลิปอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วเขามาให้ปีใหม่ซีหั่นแหละ
คลิปยังเหมือน
แล้วเขามาให้มึงซี <laughs> ก็ว่าสิซีก็ซีบ่เป็นคันซีดอกเดียวที่ว่าทางทางอ่าก็เฮ็ดเป็น เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ